สวัสดีค่ะ รุจิกาญจน์เครื่องรางวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิม วันนี้ก็ได้นำวัตถุมงคล เป็นมีดหั่นหมากยุคต้นหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนครสวรรค์ วันนี้ก็ได้นำมารีวิวให้กับทุกท่านที่รักศรัทธานะคะ เป็นมีดหั่นหมากเล่มเล็กๆพกพาสะดวก เก่าบ้านๆนะคะ ด้ามไม้ฝักไม้ ขนาดความยาวเฉพาะใบ 4 นิ้วครึ่ง รวมด้ามและฝัก 7 นิ้วกว่าๆพกพาง่ายนะคะ พกสะดวก เป็นมีดหั่นหมากยุคต้นหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพนครสวรรค์ เฉพาะใบ 4 นิ้วครึ่ง รวมด้ามและฝัก 7 นิ้วกว่าๆนะคะ สนใจก็ทักทายเข้ามาสอบถามพูดคุย เพิ่มเติมกันได้นะคะ หรือแอดไลน์เข้ามาได้เลยที่เบอร์ 092 6629 665 รุจิกาญจน์นะคะ 092 6629 665 รุจิกาญจน์ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ รุจิกาญจน์เครื่องรางวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิม สวัสดีค่ะ